ญาติพี่วัดพี่วัดเชิญพี่วัดมา
ฮะ
พี่วัดลงมา โอ้ยเศร้าสแตกก็ใส่ปลาคอน่ะมันหอดที่อื่นแล้ว โอ้ยเนาะ ใครป่าจะได้ใกล้ๆต้น เดี๋ยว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 นะครับอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนอธิบายก่อนเอาใครใคร
มีเมนูอะไรบ้าง
ก่อนอื่นขออ่า แนะเปิดตอบรับรถด้วยเรือคำริงก่อนนะคะทีมงานค่ะ อันนี้คือสาโทอินทผลัมจากอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เรื่องคำดี ไม่ใช่มันมัดอย่างนี้สู โอ้ <laughs> มันเป็น signature ของเขา
ถ้าเป็นเหล้าขาวจะเลิศมาก อันนี้ จริงๆลูกถ้าเป็นเหล้าขาวจะเลิศมาก
ลำดับต่อไปนะคะเป็นอ่าปลาช่อนลุยสวนนะคะ เป็นปลาช่อนที่จับได้ในสระนี้แหละค่ะสระที่เขาจับมือนี้แหละค่ะสดๆเลยค่ะ
โอ้ย ว่ามันน้ำเสียม มาแท้แท้
ทางหน้าบอสนกนะคะปลาช่อนลุยสวน
ปลาพระสุกปลาพระสุก ปลาเผาพระสุกโอ้ยเรียกแดงจะคือมีหาแดกใจมึงเลย กูเป็นปอบด้วยนี่มันมาสุก มันมาแล่แหละหนูมันมองแกให้แบบนี้นี่ โอ้ยคุณมันเป็นเป่าซะบอก อืม เอามาซิมกันเลยนี่
ปลาข้าวลุยสวนนี่ สูตรใครนี่
สูตรใครก็สูตรมันแหละ
ห้องเครื่องมีพริกมีข่าหอมอร่อย
เสียมเสียมไปช่อน
แม่แม่ตับยังแกงปลาป่ะ
เดี๋ยวนะ สิ่งที่ซ่อนไว้คือผักเน่า ฮะว่าไงบ้าง มาโดนความร้อนโอเคเอาคุณนะครับ ต้มปลาอร่อยมาก แต่ยังไม่ได้ชิมนะ <laughs> อลังการใจเย็นค่ะ
ไม่วันหิวเขาเลยสู
หัวพญานาค
อ่าต้มปลาอร่อยครับต้มปลาอร่อย
ต้มปลาอร่อยมาก เนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นฟิวให้กินเป็นแบบแปะสะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
อะไรนะ
ต้องห่อผักห่อผักห่อเครื่องให้มาถึงที่ถึง
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันลองทำดู
แป้ซาปลาช่อนวันนี้ใช้ขนมจีนจากขนมจีนตอนะคะ ของบอสนกค่ะ
กิจการกูเจ๊งไปนานแล้ว
แต่มันยังได้พุ่นแม่บอส
ทีมแอน ต้มไข่ว่าได้ปรุงเงินแสบนะใช่ไหม
เห็นว่าจังไหนล่ะบอสแม่
ปลาเผาแค่ข้าวต้มไข่ มึงก็ไปจักหมักปลามาสุกน้ำหมักสุกกับมาจักไม่บอกปลาไปเลย
แก้มอันนี้เป็นแก้มฟิลเลอร์จากปลาช่อน แก้มส้มปลาช่อน
อ่าขอเร็วครับยิงหน่อย
เร็ว
ที่เขาด่าอีฮากูแล้วมึงด่ากู ตำบักหุ่งกับแท้แซ่บ
ใส่ต่ำตัว
การตกแต่งจานและการแกะสลักผลไม้วันนี้นะคะ ส่งตรงจากวิทยาลัยการอาชีพหนองหานอุดรธานีค่ะ
ส้มตำจากอะไรนะ
ส้มตำเจ๊ก จากเจ๊ทัศน์หรือเปล่า เจ๊เลี้ยวค่ะ
อันนี้อะไรนะปลาราดพริก ปลาลุยสวน
อันนี้ปลาช่อนลุยสวนค่ะสูตรห้องเครื่องนะคะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้จากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
น้ำม่วงน้ำ มะม่วงน้ำดอกไม้จากบ้านค้อดอนแคนค่ะ แตงโมค่ะ แตงโมปลูกจากสวนแม่หอยค่ะ
นี่หานี่มึงจะเอาที่หนึ่งอะไร
กินข้าวแล้วข้าวแล้วต้องกินหวานนะคะ ทำไมจะด้วย
ยางตายกำลังออก
อ่า ห้องน้ำอยู่นั่นตรงมา อ่าไฟฟ้าอร่อยครับน้ำจิ้ม อร่อยละมุนลิ้น
ใบเตยแก้ร้อนในค่ะ
แต่ว่าติแค่แกงปลา
ปลา
แต่ต้มปลาเนี่ย มันมันมันงงงง ใช่ครับ อันนี้ก็อร่อย
พอเป็นต้มปลามันต้องคาวอยู่แล้ว โอเคคิวโอเคโอเค
โอเคครับเดี๋ยวรอตัดสินต่อไปนะครับ อร่อยอร่อย ไปช่างไป
ไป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 แก้ร้อนในกระหายน้ำค่ะ เอาไปดมแก้คาว
เขาไม่เอากลับค่ะเขาไม่เอากลับ เอาไว้ข้างๆค่ะ
น้ำใบเตยแก้ช้ำในค่ะ แก้ช้ำใจ
โอ้ยหัวจะเคยเห็นคณะกรรมการยุนี่ละสูซิมตัวเบิดเนี่ยปลา พ่อเนี่ย อาทีมนี้เป็นทีมของอลังการโชว์ พี่วัดพี่วัดเชิญพี่วัดมา พี่วัดลงมา โอ้ยเศร้าสแตกตัวใส่ปลาคอน่ะมันหอดที่อื่นแล้ว โอ้ยเนาะ ใครป่าจะได้ใกล้ๆต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนอธิบายก่อนเอาใครใคร
มีเมนูอะไรบ้าง
ก่อนอื่นขออ่า แนะเปิดตอบรับรถด้วยเรือคำริงก่อนนะคะทีมงานค่ะ อันนี้คือสาโทอินทผลัมจากอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ
Welcome drink นะคะ
ครับ
คณะกรรมการ
ไม่ใช่มันมัดอย่างนี้สู โอ้